สวัสดีครับ ผมรหัสนิสิต6610501122วันนี้ผมจะมาอธิบายในส่วนของโค้ดตัวของ Homework 3-6 นะครับ ที่ทำหน้าที่ในการกดปุ่ม Hot Switch ที่บิต 0 ทำการเพิ่มค่าบิต 1 ทำการลดค่าบิต 2 ทำการ Rotate Left แล้วก็บิต 3 ทำการ Rotate Right นะครับ อย่างแรกเลยครับกำหนดก่อนครับว่า include m2560 ของบอร์ด Mega 2560 นะครับ แล้วทำการเซตค่าเริ่มต้นครับ แล้วก็โดดไปที่ start ครับ โดยที่ผมใช้ .def นะครับ ก็คือ .define นะครับทำการกำหนดค่าตัวแปรนะครับ ว่าให้ตัวแปร counter เนี่ยเท่ากับ r16 แล้วให้ตัวแปร LED position เนี่ยเท่ากับ r17 นะครับ แล้วก็ mode เนี่ยเป็น r18 นะครับ จะได้มองง่ายนะครับ ต่อไปนะครับ .equ นะครับ อันนี้จะเป็นการกำหนดค่าของตัวเลขลงไปนะครับ อย่างเช่น ถ้าผมต้องการให้แบบว่าโหมดแบบว่าไม่โหมดใดๆเนี่ยให้แบบเซตเป็น0คูณ ff นะครับ ก็คือเป็น 1 ทุกบิตนะครับ แล้วถ้าเป็นโหมดของ increase เนี่ยก็จะเป็นบิต0นะครับ โหมดของ decrease ก็จะเป็นบิต1นะครับ โหมดของ rotate left เป็นบิต2นะครับ แล้วก็โหมดของ rotate right เป็นบิต3นะครับ โดยจะมีการทำงานทางนี้นะครับ อย่างแรกครับที่ฟังก์ชัน start นะครับ ผมทำการตั้ง stack pointer ครับ โดยที่ว่าทำการโหลดค่าของ RAM ในฝั่ง high เข้าสู่ stack pointer high นะครับ เป็น R19 ก็คือเอาค่า RAM ทางฝั่งแบบว่า 2 บิตแรกฝั่ง high ใส่เข้า R19 แล้วก็โหลด R19 ออกที่ stack pointer ฝั่ง high นะครับ แล้วก็ฝั่ง low ด้วยครับ ก็คือโหลดค่าของตัวของ stack pointer ฝั่ง low เข้า R19 แล้วเอา R19 ออกที่ stack pointer ฝั่ง low ครับ สาเหตุว่าทำไมต้องทำแบบนี้นะครับ เพราะว่าในการทำงานของไอตัวของ coding นะครับเราควรกำหนดด้วยตัวเองเพื่อความปลอดภัยไม่ให้โค้ดมันไปชนกันนะครับอย่างอันนี้ผมก็กำหนดเป็นaddress 0200 แล้วก็ 0201 แล้วก็ 0202 ในการทำงานของ counter LED แล้วก็ LED position แล้วก็ mode นะครับ มาต่อไปนะครับทำการเซตปุ่มนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ตั้งค่า port A ก่อนนะครับ ให้ port A เป็น output นะครับ ถ้าเกิดต้องการ port A เป็น output นะครับก็คือป้อน 0FF นะครับ แล้วก็เอาออกที่ DRA นะครับ เอา R16 รับ 0FF เป็น 1 นะครับ แล้วก็ออกที่ DRA หมายความว่ามันเป็น output ครับ ถ้าเกิดว่าเราอันนี้ port A เป็น output ของ LED นะครับ ถ้าเกิดว่าเราโหลด 1 โหลด 0 เข้าไปเนี่ย จะทำงานเป็น input นะครับ แล้วทำถ้าโหลด 1 ซ้ำอีกรอบหนึ่งจะกลายเป็น pull up นะครับ นี่ครับ พอร์ต B นะครับทำหน้าที่เป็นปุ่มนะครับ ก็คือโหลด0คูณ00เข้าที่ DRB นะครับแล้วก็โหลด0คูณ FF เนี่ยก็คือ 1 เข้าที่ R16 อีกรอบ แล้วก็ออกที่พอร์ต B นะครับ อันนี้จะทำเป็น pull up นะครับ แล้วก็ที่บอกเมื่อกี้ครับทำการเซตค่านะครับ counter เป็นโหลดค่าเป็น 00 นะครับโหลดค่า 01 ลง LED position นะครับ แล้วก็โหลดค่าโหมด none เข้าสู่โหมดนะครับ ส่วน counter ก็อยู่ใน address 0200 นะครับ LED position อยู่ที่ address 0201 นะครับ แล้วก็โหมดอยู่ที่ address 0202 นะครับ เพื่อความง่ายในการอ่านค่านะครับ เพื่อไม่ให้แบบว่า address มันชนกันนะครับ แล้วทำไมนะครับทำการโหลดค่าของ 0FF เข้า R16 นะครับ แล้วก็แสดงออกที่ R16 นะครับคือของพอร์ต A นะครับทำให้ LED ติดทุกดวงครับแล้วก็เข้าสู่ main loop ครับ ก็ทำการ SBIC นะครับ ก็คือการ set pin B เป็นบิต0นะครับ แล้วถ้าเกิดกดปุ่มเนี่ย ยังเป็น0อยู่ แต่ถ้าปล่อยก็จะเป็น1นะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นการเช็คว่าเรากดปุ่มหรือยังครับ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่กดเนี่ยไม่กดปุ่มใช่ไหมก็เป็น1ครับ พอเป็น1ใช่ไหมก็จะไม่ทำงานอะไรครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรากดแล้วมันจะเป็น0นะครับ พอกดเป็น0ปุ๊บก็จะโดดไปที่เช็ค PB1 ครับเอ้ยผมพูดผิดSBIC เนี่ยครับคือการ test ว่าเรากดปุ่มหรือเปล่า ถ้าเรากดก็จะเป็น0ถ้าเรายังไม่กดก็เป็น1นะครับ ถ้าเกิดว่าเรากดปุ่มเนี่ย มันจะไปเช็คต่อที่ เอ้ยถ้าเรายังไม่กดปุ่มเนี่ย มันจะไปเช็คต่อที่ตัว pin อื่นนะครับ เป็น pin B1 แล้วก็ไปเช็คต่อ pin B2 แล้วทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนครบ pin B pin 3 pin B3 นะครับ ถ้าเกิดว่าเรากดปุ่มแล้วเนี่ย มันก็จะมาทำคำสั่งต่อเลยครับว่า มันจะไปทำที่ SBIS นะครับ pin B อันนี้ของบิต0นะครับ อันนี้แบบว่าถ้าเข้าสู่ wait แล้วเนี่ยหมายความว่าเรากำลังกดอยู่นะครับ แล้วก็โดดซ้ำนะครับทำงานซ้ำแล้วก็โหลดค่าของไอตัวของโหมด increase เนี่ยเข้าสู่โหมด address นะโหลดเข้ามา แล้วโหมดเนี่ยมันก็เข้า address นะแล้วก็ทำการวน loop ในฟังก์ชัน delay then loop นะครับ ฟังก์ชัน delay then loop อยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือทำการเรียก delay นะครับ แล้วก็เข้าสู่ main ใหม่อีกรอบหนึ่งครับ แล้วก็เข้าพอทำของบิต0เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไอตัวเนี้ย ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้กดปุ่มใช่ไหมครับ มันก็จะไปเช็คต่อว่าไอบิต1มันได้กดไหมถ้าบิต1ได้กดก็จะมาทำต่อใน wait PB1 แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้กดก็จะไปเช็คต่อที่ PB2 ครับว่ากดไหม ก็ถ้าเกิดเรากดใช่ไหมครับ เราก็จะรอจนกว่าจะปล่อยนะครับ แล้วก็ทำการ เอาโหมด ไอโหมด decrease ก็คือ 2 เข้าสู่โหมด แล้วเอาโหมดเข้าสู่ address แล้วก็ทำการ call delay แล้วก็ ทำ active นะ แล้วอันนี้เหมือนกันครับ ก็ทำการเช็คว่าเราถ้าไอ้บิตหนึ่งเมื่อกี้ได้กดไหมถ้าไม่ได้กดก็มาเช็คบิตสองต่อ แล้วถ้าบิตสองยังไม่ได้กดมันอาจจะกดบิตสามอย่างเงี้ยหมายความว่าถ้าเรากดตรงเนี้ยก็จะเป็นศูนย์ใช่ไหมครับ ก็จะมาทำงานต่อตรง wait pb 2 release เช็คว่าเราปล่อยหรือยัง ถ้าเราปล่อยแล้วก็จะทำการ โหลดโหมดของในตัวของ rotate left เข้าสู่โหมดนะครับ แล้วก็โหมดเข้าสู่ address นะอันนี้เป็นการทำอ้อมนะเพื่อความ safe ในการรันโค้ดนะครับ แล้วก็ทำการ call delay แล้วก็ jump ที่เดิม jump มาที่นี่ jump มาที่ main loop แล้วก็เช็ค pb 3ต่อครับ ถ้าเกิดว่า เรากดเนี่ย ถ้าเรากด pb 3ใช่ไหมครับ เราก็จะมาทำต่อตรงนี้เลย แต่ถ้าเรายังไม่กดใช่ไหมครับ มันก็จะไปเช็คโหมดต่อ ว่ามันมีโหมดไหนที่ว่ายังไม่กดบ้าง ที่กดบ้าง ถ้าเรากด pb 3ใช่ไหมครับ มันก็ทำการดึงโหมดของตัวของ rotate right มาทำแล้วก็เข้าสู่โหมด แล้วโหมดเข้าสู่ address 0202 นะครับ แล้วก็ทำการทำงาน LDS คือการโหลดของตัว address เข้าสู่โหมดนะครับ แล้วทำการเปรียบเทียบ compare กับ โหมด none นี่คือ 0 ff นะครับ แล้วก็เปรียบเทียบกับ 0202 นะครับ ว่ามันเท่ากับ 0 ไหม ถ้าเท่ากับ 0 ก็ทำต่อ เป็นการเช็คว่าเราจะทำโหมดไหนกันแน่ ส่วน อันนี้ก็เป็นการดึง address 0202 เข้าสู่โหมดเหมือนกัน แล้วก็ compare นะครับ โดยที่ compare โหมด increase เข้าสู่โหมด ไอตัวนี้ก็คือแทนเลขหนึ่งนะครับที่แทนใน equation e dot equ ไป แล้วก็ทำการ branch นะครับ แล้วเช็คตัวของ next นะครับ แล้วก็โหลด 0200 เข้าสู่ counter แล้วก็ทำการ เพิ่มค่า counter แล้วก็ทำการโหลด counter ลง 0200 ใหม่นะครับ อันนี้เป็นฟังก์ชันในการแบบว่า ให้มันทำงานในการเพิ่มค่านะครับ แบบว่านับค่าเพิ่มไป แล้วก็ทำการกลับบิต counter นะครับ แล้วก็เอา counter เข้าสู่พอร์ต A ในการแสดงค่าที่ output นะครับ ให้ LED ทำงาน ต่อไปนะครับเช็ค decrease นะครับ อันนี้ของไอตัวของ increase นะครับ อันนี้ก็มาเช็คตัวของ decrease ต่อนะครับ ก็เอาโหมด decrease ครับ เข้าสู่โหมด แล้วทำการ compare แล้วทำการเป็น แล้วก็โหลด 0200 เข้าสู่เคาน์เตอร์ แล้วก็ทำการ decrease counter คือลดค่า แล้วก็โหลดเคาน์เตอร์ใหม่ลงสู่ 0200 ไอ SCS ก็คือการโหลดค่าของไอตัวของไอตัวนี้เข้าสู่ตัวของ address นะครับ แล้วทำการกลับบิตนะครับ แล้วก็โหลดค่าเคาน์เตอร์ลงพอร์ต A แสดงค่า ส่วนตัวนี้ก็คือ call delay แล้วก็ jump main นะครับต่อไปเช็ค low ครับทำเหมือนกันเลยครับ เอาโหมด low มาเข้าโหมด แล้วก็เป็นเช็ค ROR อันนี้ใช้ address 0201 นะแล้วก็เข้าสู่ LED position นะครับ แล้วก็ทำการ rotate left นะครับ แล้วก็ทำการ compare 00 เข้าสู่ตัวของ LED position ถ้าเกิดว่าทุกบิตมันเป็น0เนี่ยมันก็ทำการ branch low continue ก็คือจะไปทำต่อ low continue อยู่ตรงนี้ครับ ถ้าเกิดว่าทุกบิตเป็น0เนี่ยก็จะโดดไปทำตรงนี้ LED position ก็โหลดเข้าสู่ address 0201 แล้วทำการกลับบิต แล้วก็ทำการแสดงค่าออกเอาต่อที่ port A นะครับ แล้วก็โดดไปที่ทำการ call delay แล้วก็เข้าไปที่ main ครับ อันนี้โหลดทำถ้าเกิดทำการ branch และทำการโหลดตัวนี้ก็คือว่า ถ้าเกิดว่ามันยังไม่เป็นศูนย์เนี่ยก็ทำงานต่อ แต่พอเป็นศูนย์แล้วเนี่ยก็ทำการโหลดค่าของ LED ตัวที่ 1 ใหม่นะครับ เป็นการวนลูปนะต่อไปนะครับ เมื่อกี้ rotate left ใช่ไหมครับตอนนี้ก็ rotate right ทำการ0คูณใช้ address 0201 เข้าสู่ LED position นะครับ แล้วทำการ rotate right นะครับทำการโหลดค่า 0 เนี่ยเข้าสู่ LED position แล้วก็ทำการเทียบกันว่ามันเป็น0ไหม ถ้ามันเป็น0ก็ถ้ามันไม่เป็น0ก็ทำงานต่อครับ แต่ถ้ามันเป็น0จะทำการโหลดค่าใหม่ที่080 ลงที่ LED position ครับ ไฟก็จะติดดวงทางขวา แล้วก็อันนี้เป็นฟังก์ชันของ ROR continue นะครับ ก็คือโหลดค่าของ LED position ลงที่ 0201 แล้วทำการกลับบิตแล้วก็แสดงออกอันนี้เหมือนกันหมดนะครับในพวกตัวของ continue เนี่ยเป็นการบ่งบอกว่าถ้ามันหลุดเฟรมแล้วมันก็จะว่ากลับบิตแล้วก็วนใหม่ อันนี้ delay ครับพูดไปแล้วครับ ก็คือ call delay delay ตัวนี้นะครับ ใช้ 5 200 แล้ว 255 นะครับ เพราะว่าข้อนี้ไม่มีการกำหนดวินาทีนะครับ เลยใช้เลขตามนี้นะครับ โอเคครับ ขอจบการ อธิบายโค้ดเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ